สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราก็มากางเต็นท์รถบ้านบนรถของเรานะครับ ที่หาดหินกองแคมปิ้งนะครับ เขื่อนอุบลรัตน์ จังหวัดขอนแก่นนะครับ นี่คือบรรยากาศของลานกางเต็นท์หาดหินกองนะครับ มีไฟฟ้าให้เราเสียบทุกจุดเลยนะครับ ตรงนี้จะห่างจากตัวเมืองขอนแก่นอยู่สัก 30-40 กิโลเมตรนะครับ วันนี้เราออกมาจากทางถนนมะลิวัลย์เข้ามาทางบ้านฝางแล้วก็ลัดเข้ามานะครับ ตรงนี้จะเป็นลานกว้างเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้แล้วในความเป็นจริงนี่เราก็มาบ่อยนะครับ แต่ว่ามาตั้งแต่สมัยที่เขายังไม่ได้ทำเป็นลานกางเต็นท์เลยนะครับ แต่ตอนนี้ชาวบ้านน่าจะเป็นของชาวบ้านนั่นแหละครับ เขารวมตัวกันทำนะครับ เพื่อเป็นรายได้ให้กับชุมชนนะครับ เราจะสังเกตเห็นว่ามันจะมีจุดที่มีน้ำด้วยนะครับ แล้วก็ห้องน้ำจะอยู่ตรงนั้น อาจจะไกลนิดนึงนะครับ แต่ว่าเราไม่ใช่สายดื่มก็เลยถามเขาว่าตรงไหนจะเงียบๆหน่อยนะครับ ก็ได้ข้อสรุปว่าเขาให้มาตรงนี้นะครับ เราก็เลยมาตรงนี้กัน ท้ายสุดเลยนะครับ นี่ครับรถบ้านของเรา บ้านน้อยบนรถของเรานะครับ วันนี้เราจะทำการนอนที่นี่นะครับผม หาดหินกองแคมปิ้งนะครับ ราคาค่าบริการคนละ 100 บาทนะครับผม ค่าบริการคนละ 100 บาท มีไฟฟ้าให้เสียบนะครับผม โอเคครับ ต่อไปเราจะกางรถบ้านนะครับผม ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ